อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวางคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปัญญิโกปัญจันตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจันตาริปุริสยุคานิอันทะปุริสปุงคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทังขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ พาหุงสหันสมภินิมมิตสาวุทันตังกรีเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุนจิตสัมภรันติงโครัมปนาละวะกมังขมทันทยังขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงขชวลังอติมัตตภูตังทาวังกิจักกมัสเนวสุทางรุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคินตะขังขมติหันทตุทางรุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอินทีพิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกันธมุทรังอิวะคัมพินิยาจินจายทุนทวจนังชนะกายมัญเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสันจักวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโท ตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหินทิงปุนเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอินทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทินทิพุชเคนะสุทัตถหันทังพรัมมังวิสุนทิจุติมินทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจัตตาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุนทชยมังคละอันทคานทายโยวาจโนทินาทิเนตระเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยะนะโรตปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะตัญจวันเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาม